Hola สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ น้องริวจังจากช่อง Rann Channel วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนภาษาสเปนให้กับเพื่อนๆที่ฟังกันอยู่นะครับ มาลองดูกันนะครับว่าใครท่องได้ทำได้ แล้วตอบไปพร้อมกับผมเลยนะครับ ตอบให้มันแบบลั่นบ้านเลยครับผม เริ่มเลยนะครับ คำแรก คำที่ผมเปิดคลิปเลยครับ คำว่า Hola Hola ในภาษาสเปนแปลว่า สวัสดีครับ คำที่สองคำว่า Buenos días คำว่า Buenos días แปลว่า good morning ต่อไปคำว่า Buenas tardes แปลว่า good afternoon คำสุดท้ายนะครับ ในหมวดพวก good นะครับ ก็คือ Buenas noches Buenas noches อันนี้ก็คือ ราตรีสวัสดิ์ครับผม ต่อไปนะครับจะเป็น How are you จะมีสองแบบนะครับผม แบบที่หนึ่งคือแบบสุภาพครับผมใช้กับผู้ใหญ่ครับผม ต่อไปแบบที่สองนะครับก็คือแบบที่ใช้กับเพื่อนๆ พวกเราเนี่ยครับ มาเริ่มแบบแรกกันเลยนะครับ แบบที่หนึ่งแบบสุภาพ แบบสุภาพก็คือ ¿Cómo está usted? ¿Cómo está usted? ก็แปลว่า how are you ครับผม อีกคำหนึ่งที่แปลว่า how are you เหมือนกันครับผม ก็คือ ¿Qué tal? อันนี้จะใช้กับเพื่อนครับผม พอเขาถามว่า how are you แล้วเราจะตอบกลับไปว่า I am very well ฉันสบายดี ให้ตอบว่า Muy bien. Muy bien แปลว่า I am very well ก็คือสบายดีครับผม ถ้าเกิดอยากถามกลับไปครับว่า แล้วคุณล่ะ เป็นยังไงบ้าง ก็ให้พูดไปว่าเลย นี่ครับผม ¿Y usted? หรือ ¿Y tú? ¿Y usted นี่จะใช้กับผู้ใหญ่นะครับ ส่วน ¿y tú นี่จะใช้กับเพื่อนไงครับ ยังไม่หมดนะครับ คำต่อไปครับผม คำนี้เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันนะครับคำว่า adiós Adiós คือ goodbye ผมจะสอนอีกคำหนึ่งนะครับ มันเอาไว้ใช้คู่กันครับผม อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า gracias. Gracias แปลว่า Thank you. Gracias. Adios แปลว่า ขอบคุณและบ๊ายบาย ต่อไปนะครับ ยังไม่หมดครับผมคำว่า hasta mañana hasta mañana เนี่ยครับ แปลว่า see you tomorrow เจอกันพรุ่งนี้ต่อไป จะเป็นคำว่า What is your name? What is your name มีสองแบบอีกแล้วครับผมสองแบบก็คือเหมือนเดิมครับผม แบบสุภาพใช้กับผู้ใหญ่ แล้วก็แบบกับเพื่อนครับผม เริ่มที่แบบสุภาพกันก่อนเลยนะครับ ก็คือ Cómo se llama usted? Cómo se llama usted? ก็คือ What is your name? ใช้กับสุภาพครับผม ต่อไปใช้กับเพื่อน ก็คือ Cómo te llamas? Cómo te llamas ใช้กับเพื่อน ต่อไป เขาถามว่า What is your name? เราก็ตอบว่า My name is จุดๆๆก็ว่ากันไปนะครับ ต้องตอบว่า Me llamo Me llamo แปลว่า My name is ต่อไปนะครับ อันนี้ผมจะมาสอนขึ้นอันใหม่แล้วนะครับผม ผมจะมาสอนเลขครับผม เลข0ถึง10 ในภาษาสเปนครับผมจำง่ายมากเลยครับ ถ้าเกิดใครยังจำไม่ได้สามารถเอาคลิปนี้ไปดูได้นะครับ ก็คือ นี่ครับ เริ่มที่เลข0เลข0 cero เลข1 uno เลข2 dos เลข3 tres เลข4 cuatro เลข5 cinco เลข6เลข6อะไรครับ เพื่อนคิดว่าอะไร seis เลข7ครับผม siete เลข8 ocho เลข9 nueve เลข10 diez เอาละนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่คล่อง ให้สามารถเอาเบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนๆเอง เอามาใช้ท่องจำก็ได้นะครับ อย่างเช่น ผมจะสมมุติตัวเลขมาสัก 4 ตัวครับผม เอาเป็น 3 3 1 3 5 เราก็จะพูดว่า tres uno tres cinco อย่างนี้นะครับ ใช้กับเบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อคุณแม่ หรือใช้กับเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนๆเองก็ได้ครับผม เอาล่ะนะครับผม วันนี้หมดเท่านี้ครับผมภาษาสเปน หากชอบคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ Gracias, adios. บ๊ายบาย.